วันนี้บริษัท ทีโอที จำกัดมหาชน ได้จัดงานวันครบรอบการก่อตั้งองค์กร หกสิบสอง ปีที่สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ ทั้งนี้กิจกรรมในช่วงเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที เป็นพิธีทางศาสนา โดยมีพิธีสักการะท่านท้าวมหาพรหม ศาลเจ้าที่ พิธีสงฆ์
สาวาทาเวยามิ
และการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน หกสิบสาม รูป ซึ่งมีคณะผู้บริหารและพนักงาน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ว่าสังคมที่เราอยู่มันจะจะไม่ใช่สังคมที่
รวมถึงการจัดพิธีทางศาสนาอิสลาม
เอ
ที่ห้องละห่มาดชั้นสามอาคารห้า
อเขาเรียกยังไงนะคือเป็นเป็นอยู่ในการปกครองแบบ وعلى آل أمورنا وفي حياتنا وفي
พร้อมถ่ายทอดวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากส่วนกลางไปยังหาดใหญ่
อินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน
สตูล ปัตตานี
สามหมื่นหมู่บ้านนะครับ
ยะลาและนราธิวาส
ซึ่งของทีโอทีเองเนี่ย
เพื่อส่งกำลังใจจากส่วนกลางให้กับเพื่อนพนักงานพื้นที่ภาคใต้
จะปรารถนาใดพวกเราทุกคนก็ ช่วยกันร่วมกันที่จะทำให้ ทีโอที อยู่อย่างยั่งยืน
นอกจากนี้ นายมนชัยหนูสง กรรมการผู้จัดการใหญ่ ได้เป็นประธานพิธีเปิด ที โอ ที Bike Repair Station บริเวณด้านหน้า ที โอ ที สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ กิจกรรมงานวันครบรอบการก่อตั้งองค์กร ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้เป็นปีที่ หกสิบสอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นองค์กรที่มีเกียรติประวัติอันทรงคุณค่า และมีความสง่างามมาอย่างยาวนาน จนมาถึงวันนี้ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน จึงยังคงเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพนักงานทุกคน